น่ารักมาก คลิปนี้มาเม้ามอยเกี่ยวกับประเด็น หลังจากที่น้องลิซ่ามาเต้น challenge Rockstar กับเพื่อนมินกยูนะคะ ซึ่งคลิปนี้ค่ะก็จะพูดถึงเรื่องราวที่จีนกระซ้านหน่อย จากแม่แม่แฟนคลับ ห้าเจ็ดห้าแปด นะคะ account วันวันที่อัปเดตข่าวสารตลอดที่มีเรื่องราวเกี่ยวข้องกับน้องลิซ่าจ้า ก่อนอื่นเวยป๋อหลังจากที่น้องลิซ่าปล่อยคลิปเต้นออกมานะคะกับมินกยูก็เรียกได้ว่าลิซ่าคิมมินกยูติดอันดับที่หนึ่งในหมวดแนะนำบนเวยป๋อประเทศจีน หลังจากน้องลิซ่าแชร์วิดีโอที่เต้น Rockstar ด้วยกัน บอกเลยว่าปังสุดๆส่วนเรื่องราวที่จีนนะคะ ล่าสุดนี้ก็ได้มีการเม้ามอยกัน ซึ่งเป็นความคิดเห็นนั่นเองนะคะเพื่อนๆว่าโอ้โหแม่จีนเขาตื่นเต้นมากเลย ที่นำมาค่ะก็คืออยากให้ได้เห็นว่าที่จีนเขาคิดอย่างไรบ้างนะคะ หลังจากที่ได้เห็นทั้งสองคนเนี่ยมีโมเมนต์ด้วยกันนะนะเผื่อว่าจะทำให้เราเนี่ยเปิดโลกกว้างนะคะ ว่าอ๋อที่จีนเขาคิดแบบนี้เหมือนเรานั่นแหละ เริ่มเลยค่ะ แม่จีนก็บอกว่าคลิปเต้นทำลายล้างแฟนๆทางจีนทุกภาคส่วนมากรอบนี้ นอกจากแฟนๆลิซ่ามีแฟนๆวงฝ่ายชายออกมาร่วมหวีดก็คือมินกยูอยู่เซเว่นทีนเนาะปังมาก แล้วก็บอกว่ามีแอนโกเขียวมาร่วมเม้นว่าข่าวลิซ่าแต่ดูแฟนๆน้องที่มาร่วมเต้นจะหวีดพอๆกันแม่จีนก็โพสต์บอกว่าหวีดใครหวีดมันเด็กๆสองคนเขาน่ารักพวกจิตใจคับแคบน่ะยุยงให้แม่ๆผิดใจกันอย่าให้ด่ากบเขียวนะ บางคนก็บอกว่าโมเมนต์น่ารักขนาดนี้ยิ่งวงน้องผู้ชายอ่ะดูจะรักน้องลิซ่าทุกคนเลยเนาะเพจข่าวบันเทิงค่ะก็เขียนว่าเมื่อหนุ่มหล่อกับสาวสวยเคยมีเฟรมด้วยกันมาเต้นด้วยกันเป็นมิตรภาพที่งดงามหนุ่มหล่อและคนสวยที่ผู้คนจับตามองมากฉันหวังว่าจะได้ดูวิดีโออีกบ้านเบ็ดน้องลิซ่าก็โพสต์ว่าไม่ใช่เรื่องแปลกเลยที่ข่าวเต้นลิซ่านี้จะขึ้นเทรนด์เวยป๋อนะส่วนฝั่งอินเตอร์นอกจีนค่ะก็มีการพูดถึงและการเต้นลิซ่าค่อนข้างที่จะเป็นที่ตั้งตารอของแฟนๆน้องลิซ่านั่นเองแล้วก็ชาวเน็ตทั่วไปซึ่งบางความเห็นและก็โพสต์แฟนๆทางจีนก็เช่นอย่างที่ทราบกันว่าการเต้นของลิซ่านั้นมันมีเสน่ห์เสมอเราทุกคนรู้ดีว่าความสามารถในการเต้นของลิซ่านั้นสาวเคป๊อปได้รับความยอมรับว่าแข็งแกร่งและก็น่ามองบางคนก็บอกฉันชอบการร่วมมือของไอดอลชายที่เป็นเพื่อนลิซ่าจังเลยแสดงถึงความเป็นมิตรภาพของพวกเขาและก็อยากให้สมาชิกวงชายทุกคนมาเต้นกับลิซ่าด้วยบางคนก็บอกว่าฉันเห็นเขาสองคนเต้นด้วยกันคืนนี้ฉันฝันดีที่สุดละบางคนก็บอกลายทางความร่วมมือของคิมมินกยูกับลิซ่ามันช่างสวยงามอยากให้เป็นเพื่อนที่ดีเช่นนี้ตลอดไปจริงๆอย่าได้สงสัยมิตรภาพเสี่ยวซ่ากับคิมมินกยูเลยถ้าเป็นเพราะชีวิตคุณโดดเดี่ยวไร้เพื่อนเท่านั้นก็คือแม่บางคนก็บอกว่าเฮ้ยอย่าไปจับจิ้นหรือว่าอะไรเลยนั่นเองนะคะแต่ว่ามันก็ห้ามไม่ได้เนาะเพื่อนๆขนาดน้องลิซ่านี่ค่ะไม่ได้เจอกับไอดอลชายบางคนก็ยังถูกจับจิ้นนะคะอันนี้เข้าใจได้แต่นั่นแหละค่ะเป็นเพื่อนกันซึ่งทางแฟนคลับของมินกยูเองนะคะก็บอกว่าที่จริงแล้วอ่ะมินกยูก็เต้นเก่งมากนะคะเพียงแค่ยังไม่ค่อยมีโอกาสแสดงให้คนได้เห็นแล้วก็การเต้นเนี่ยดีมาตลอดเลยแต่หลายคนนะกลับมองข้ามความสามารถในการเต้นของมินกยูไปเพราะว่าใบหน้าหล่อเหลาของเขาความสูงของเขานี่แหละนำมาซึ่งข้อได้เปรียบโดยธรรมชาตินะคะด้วยขาที่ยาวมือที่ยาวของเขามันสวยงามเอออันนี้ก็จริงเนาะ perfect นะคะเนี่ยเพราะว่าคนหล่อบางคนก็ลายเต้นไม่ได้สวยนะเพื่อนๆแต่ว่าเห็นมินกยูเต้นกับน้องลิซ่าคือ smooth มากเต้นแล้วเท่ยิ่งหน้าตาดีด้วยยิ่งเท่ไปอีกโอ้ปังสุดๆบางคนก็บอกว่าเป็นวันพิเศษเมื่อเขาเคลื่อนไหว และมีปัญญาเวลาเต้นกับคนที่เป็นนักเต้นที่มีความสูงไม่เท่ากัน เขายังต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่เขาต้องก้มตัวลงและก็ย่อตัวลงต่ำกว่าคนอื่นๆ เนื่องจากปัญหาเรื่องความสูง และเขาก็ทำงานอย่างหนักเพื่อเอาชนะสิ่งนี้ สิ่งนี้ยังทำให้เขาไม่เพียงไม่สร้างความรำคาญในกลุ่มเท่านั้น และจุดนี้ก็กลายเป็นจุดสว่างหรือความโดดเด่นเข้าไปด้วย คือว่าแฟนคลับมินกยูเองนะคะ ก็คือชื่นชมว่าเฮ้ยมินกยูน่ารักนะคะ เพราะว่าน้องลิซ่ากับมินกยูเนี่ยไม่ได้สูงเท่ากันเนาะ คือตั้งแต่งานบุกรีสตูดิโอค่ะมินกยูตัวสูงมาก แต่ในคลิปเต้นนี่จะเห็นว่ามีการถ่ายน้องลิซ่ายืนด้านหน้า มินกยูยืนด้านหลังนะคะ ก็คือจัดมุมกล้องให้ได้เท่ากัน ไม่ได้ทำให้น้องลิซ่าดูเตี้ยกว่าประมาณนี้ คือดี ก็เป็นเรื่องราวน่ารักน่ารักนะคะ ที่ฝั่งจีนเก็บมาเม้ามอยค่ะ
Gold teeth sitting on a dash, she a rock star, make your favorite singer.